ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถธรรมดา ขบวนที่ 252 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ
เข้าชลบุรีเหรอ
ครับบางซื่อต้องไปรถเร็วครับ
เดี๋ยวมาป่ะพี่รถเร็ว
พักใหญ่ครับ เสียเวลา
ขอบคุณครับพี่
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีบ้านกล้วย สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
42ครับผม